เฟซแตงโมเล่นแรงซัดกรรชัย น้องชายภรรยาเพื่อนรักปอ ลั่นหลังงานแตงโมจะลงข้อมูลเด็ดมัดคนผิด วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หกห้า เฟซบุ๊ก Happy Melon Official โพสต์ข้อความว่า ขอชี้แจง สอง ประเด็นหลักๆ ดังนี้ ประเด็นที่ หนึ่ง หนึ่ง เพจที่ใช้อยู่ปัจจุบันมีแค่เพจ Happy Melon Official ที่มีผู้ติดตาม หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น คนขึ้นไป สอง เพจนี้ไม่เคยเผยวิดีโอลับของแตงโมหรือไลฟ์สด หรือสร้างหลักฐานเท็จ เพจจะลงเฉพาะหลักฐานจริงที่ถูกกู้กลับคืนมาจากเครื่องแตงโมเท่านั้น สาม เพจนี้เป็นเพจที่ได้รับอนุญาตให้เผยแพร่โดยชอบด้วยกฎหมายเท่านั้น ปล.ขอให้สื่อมวลชนนำเสนอข่าวเฉพาะเพจนี้เท่านั้น ข้อมูลจากเพจอื่นเราไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น ประเด็นที่สอง หนึ่ง กรณีหนุ่มกรรชัยนำเสนอข่าวว่าทางเพจนั้นได้ติดต่อไปหากระติก แล้วเปิดภาพแตงโมที่ไม่สมควรเปิด เพจขอชี้แจงว่าทางเพจไม่ได้ติดต่อไปหากระติกแต่อย่างใด แล้วไม่เคยเปิดภาพลับให้กระติกดู สอง กรณีมีประชาชนถามทางเพจจำนวนมากว่าทำไม ห้า คนบนเรือจงใจจะออกเฉพาะรายการโหนกระแสเท่านั้น ก็เพราะว่าน้องชายภรรยาหนุ่มกรรชัยเป็นเพื่อนรักกับปอ แล้วแต่ละคำถามในรายการก็มีการเตรียมคำถามคำตอบกันก่อนที่จะออกรายการ เพจทำไปเพื่อให้แตงโมได้รับความยุติธรรมเท่านั้น พร้อมทั้งบอกด้วยว่าหลังจากงานแตงโมเสร็จ เพจจะลงข้อมูลเด็ดที่สามารถเป็นหลักฐานในการมัดตัวผู้กระทำความผิดได้แน่นอน แต่กลัวว่าเพจอื่นจะนำข้อมูลไปตัดต่อดัดแปลงทำให้แตงโมเสียหาย ขณะที่ชาวเน็ตนั้นก็เข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากทั้งบอกบังแจ็คแน่นอนโจมตีหนุ่มกรรชัยแบบนี้ และส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างไม่เชื่อในโพสต์เรื่องหนุ่มกรรชัยอาทิ ขออนุญาตแย้งข้อสองค่ะ เราเชื่อว่าคุณหนุ่มเป็นสื่อที่มีจรรยาบรรณมากกว่าสื่อทั่วไปนะคะ ถึงแม้ว่าจะเริ่มมาจากเป็นนักแสดงมาก่อน แล้วยิ่งคุณหนุ่มเคยแสดงละครกับแตงโมมาก่อน เรายิ่งมั่นใจว่าไม่มีเส้นสายใดๆทั้งสิ้นเกี่ยวกับเรื่องนี้ เราเชื่อว่าคุณหนุ่มมีความยุติธรรมมากพอค่ะฉันคิดว่าพี่หนุ่มอยู่ข้างแตงโมนะ ส่วนใครจะเป็นเพื่อนรักใคร มันก็อีกเรื่อง เชื่อมั่นในตัวพี่หนุ่ม ควรมีจุดยืนของตัวเอง จะเอาผิดห้าคนบนเรือก็เปิดมาเลย อย่าพาดพิงพี่หนุ่มพี่เมย์เป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ